ห้องน้ำของเราต้องช่วยรักษาราดน้ำทุกคราก่อนและหลังใช้ ห้องน้ำสะอาด กลิ่นหอมชื่นใจ จดจำไว้โรคภัยไม่มี พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนอนุบาลบึงบูรพ์อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ขอนำเสนอห้องน้ำโรงเรียนของพวกเราตามโครงการสุขาดีมีความสุข Happy Toilet ดังนี้ค่ะ
บริเวณห้องน้ำโรงเรียนของพวกเราเป็นห้องน้ำที่ได้มาตรฐาน 5 ประการคือ สะอาด สะดวก สบาย สวยงาม และถูกสุขลักษณะด้วยค่ะ เพราะมีช่องระบายอากาศที่ดี มีถังขยะที่มีฝาปิด มีไฟฟ้าที่ให้แสงสว่าง มีระบบน้ำประปา มีสบู่ มีทิชชู่ไว้พร้อมค่ะ
มีอ่างล้างมือ มีกระจก มีป้ายบอก มีกล่องรับฟังความคิดเห็น มีอุปกรณ์ทำความสะอาด มีโถส้วม มีพื้นฝาผนังที่สะอาดไม่สกปรกค่ะ มีที่รองกันลื่น มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ และมีดอกไม้ประดับหน้าห้องน้ำที่สวยงาม ห้องน้ำและห้องส้วมเป็นสถานที่ชำระร่างกายและขับถ่ายเป็นประจำทุกวัน ดังนั้นเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกและป้องกันเชื้อโรค พวกเราจึงแบ่งเวรรับผิดชอบทำความสะอาดห้องน้ำและมีวิธีการปฏิบัติในการเข้าใช้ห้องน้ำดังนี้ค่ะ
1. ไม่ขึ้นเหยียบบนชักโครก 2. ไม่ทิ้งสิ่งต่างๆ ลงในชักโครก โถส้วม และอ่างล้างมือ 3. ราดน้ำทุกครั้งก่อนและหลังใช้ 4. อุจจาระปัสสาวะลงในชักโครกหรือโถส้วม
ข้อ 5 ล้างมือทุกครั้งด้วยสบู่หลังการใช้ห้องน้ำ ข้อ 6 ไม่ขีดเขียนผนังหรือประตูให้สกปรก ข้อ 7 ใช้เวลาในห้องน้ำให้น้อยที่สุด เช่น ไม่หยอกล้อกัน ไม่เล่นโทรศัพท์ เสร็จธุระให้รีบออก ข้อ 8 ใช้ห้องน้ำตามลำดับก่อนหลังค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอห้องน้ำโรงเรียนของพวกเรา เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายวีระเดชบุญเย็นนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบึงบูรครับวันนี้ก็ได้มานำเสนอโครงการสุขาดีมีความสุขนะครับของโรงเรียนอนุบาลบึงบูรนะครับก็เนื่องจากนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้มีโครงการสุขาดีมีความสุขนะครับ Happy Toilet นะครับเพื่อที่จะให้ลูกๆนักเรียนทุกคนมีห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดสวยงามไว้ใช้นะครับโรงเรียนอนุบาลบึงบูรก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญของห้องน้ำห้องส้วมนะครับก็ได้ทำการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำห้องส้วม ให้มีความสะอาดความสวยงาม พร้อมที่จะให้บริการกับลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับ โดยเราได้จัดสรรงบประมาณของโรงเรียนจัดทำโครงการในการปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราได้รับการสนับสนุนจากท่านดร.วัฒนชัยธีระศิลาเวชนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2นะครับท่านได้ออกกำกับติดตามแล้วก็ให้แต่ละโรงเรียนได้พัฒนาปรับปรุงห้องน้ำห้องส้วมให้ได้มาตรฐานตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ให้การสนับสนุน นะครับ แล้วก็ลูกๆนักเรียนเราก็มีห้องน้ำที่สะอาดสวยงามไว้ใช้ แล้วก็มีความสุขในการใช้ห้องน้ำครับ
สุขาดี มีความสุข Happy Toilet เฮ้